สุขสบายมันเสมอมันเครือไม่ความเก็บจะให้ได้ความไข่อย่าได้มีเอาสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับวันนี้ผมพาพี่พี่น้องนะครับมาเลาะมาเที่ยวตลาดนะครับซึ่งเป็นตลาดบ้านคำกลิ้ง ตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับท่านผู้ชมครับมามาเที่ยวตลาดเหมือนกันว่าเพิ่นสิมีหยังขายในตลาดนี่ท่านผู้ชมครับ ค่า สิบบาท พืชผลทางการเกษตรพี่น้องครับปลูกเองขายเอง ถูกถูก ตลาดยังก่อนนี่ ตลาดบ้านคำกลิ้งครับ ขนมครับขนมขนมขนม ขนมนางเล็บ นางเล็บบ่ ครับ ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย ยี่สิบบาท อ๋อเดี๋ยวจะมาอุดหนุนครับเดี๋ยวจะมาอุดหนุนเอาเลาะตลาดกันเด้อครับ เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับพาพี่พ่อน้องนะครับมาแวะมาเที่ยวมาชมนะครับ ตลาดนะครับ ตลาดซึ่งเป็นตลาดบ้านคำกลิ้งนะครับ ครับ ตลาดบ้านคำกลิ้ง นะครับ ตำบลบ้าน อันนี้มันขึ้นตำบลบ้านจันทร์และบ้านตาด ขึ้นตำบลบ้านมันตำบลบ้านจันทร์นะท่านผู้ชมนะครับนะครับ โอ้แนวมักตัวนี้ แนวมักแนวมัก เป็นไงขายดีปะ ไปเรื่อยๆเนาะไม่ยังเอายางจิ้มแขวนั่น โลกเขาเสียนเนี่ยนี่ ครับครับวันนี้ช่องน้ำร่องชาแนลเก้าแปดมาตลาดครับเห็นตลาดตลาดก็เลยแวะบ้างนะครับ เอาเอาแบบกันแบบไปง่ายพี่น้องนะครับ นะครับ ง่ายนะครับ อ๋อยังเนาะครับนี่ ไอ้ทวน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 อยู่ ครับ ไอ้ทวนทวนอยู่ อ่าประเภทของหวานมาของหวานมาตั้งทีแล้วพี่น้อง สิบบาท ครับพออยู่พอกินสิบบาทนะครับสมัยสมมือนะครับสิบบาทนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่าวันนี้ผมมาแวะตลาดนะครับ สิบบาทสิบบาท ไปพอได้ขายบ่ ไปเรื่อยๆเนาะ อ๋อเอาดีๆนะครับให้เป็นกำลังใจขายดีขายดีนะครับเด้อครับ ครับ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  ครับ อาท่านผู้ชมนะครับนี่เป็นตลาดประคับกินนะครับตำบลบ้านจันทร์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ อ่า อันดับรองเฉลี่ยเก้าแปดนะครับผ่านมานะครับก็เลยอยากให้พี่ให้น้อง มาเที่ยวตลาดน้ำกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับแม่นยังแน่ละครับนี่ อันนี้แม่นนี่ยังหนอ <laughs> โอ้ขายสิบเบอร์ละตอนนี้ครับ ของเราขายสิบเบอร์ละครับนี่พี่น้องนะครับ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว เอากล้วย สิบห้าบาท หวีละสิบห้าบาท แม่ค้ากำลังรุ่นโทรศัพท์อยู่ <laughs> แม่ค้ากำลังรุ่นเอาพริก จานละสิบบาท พริกพริกครับ นี่ก็เป็นตลาดนะครับ ตลาดมันคำกลิ้งพี่น้องนะครับ ครับเอาให้พี่น้องนะครับมาแวะมาเที่ยวมาชมตลาดคำกลิ้งนำกันนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ส้มผัก โอ้ไข่ปลาครับ ไข่ปลา ขายสิเบิดแล้ว มันเด็กแล้ว
หาถุง
โอ้ถุงเท่าไหร่นะครับนี่
สามสิบบาท
ถุงละสามสิบบาทพี่น้องอาหารสำเร็จรูปครับซื้อไปแล้วรับทานเลยกินเลยไม่ต้องเขาคั่วปวดหัวเดือดร้อน บ่ไปยุ่งหยังเตาแก๊ส
หลายๆคน
เออขายดีครับจนสิเบิดแล้ว อ่าห้ามสิเบิดแล้วครับ อ่าถุงใหญ่อยู่ของเรานะครับสามสิบบาทนะครับถุงใหญ่อยู่พี่น้องถุงใหญ่อยู่ครับ อันนี้ก็เป็นผลไม้พี่น้องนะผลไม้ตามฤดูกาลนะครับมีลูกพลับน้ำนะครับนี่นะครับ อ่าสิบห้าบาทสิบห้าบาท โอ้ลูกละสิบห้าบาทนะครับพอเป็นโลเลยครับนี่ ครับ
อันนี้แปดขีด
ผลไม้ ครับ ผู้พี่น้องนะครับนาฮักข้องงามของแท้นะครับ อานาว่าฮักข้อบางงามแต่แม่ค้าได้พี่น้องนะครับตลาดบ้านกลิ้งนะครับตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้องนะครับ อ่าพาพี่น้อง อ่ามาเที่ยวมาชมอะไรครับดำรง Channel เก้าแปดครับ ครับ อันนี้ครับ
มาแต่พวกเพชรนี่อยู่บ้านใด
ผมบ่
จ้ะ
ผมมันอ๋อผมอยู่นี่แหละครับ
กระแต
ครับอันนี้เป็นกระแตนะพี่น้องนะครับสัตว์ป่านะครับกระแตนะครับคั่วให้เราเรียบร้อยตัวเท่าไหร่นะครับนี่
ตัวละร้อยค่ะ
ตัวละร้อยพี่น้องนะครับ ตัวละร้อย
ได้ลดได้ค่ะ
อ่า
สงสัยให้ถาม
เอาต่อได้ลดได้นะครับ กระแต
สงสัยให้ถามค่ะ
<laughs> สงสัยให้ถามกระแต <laughs> บ้านอยู่ไสไหมค่ะครับ
บ้านอยู่คำกิ้งนี่แหละค่ะ
อยู่บ้านคำกิ้งเนาะครับ อ๋อครับ ครับ
ผู้ใส่หามากค่ะ
กระแตครับ อืม ครับนี่ก็เป็นพืชผลทางการเกษตรพี่น้องนะครับครับพืชผลทางการเกษตรนะครับตลาดบ้านคำกิ้งนะครับ พี่น้องนะครับ ครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ อ่าผลไม้สวยๆพี่น้อง ผลไม้สวยๆผลไม้สดๆพี่น้องนะครับสวยๆ นะครับ พี่น้องนะครับ
ผลไม้กับแพงผลไม้
อ่าผลไม้นะครับบักม่วงนะครับ ผลไม้สดๆสวยๆนะครับ แม่ค้าก็สวยๆผลไม้ก็สวยๆครับมีแต่แนวสวยๆน้ำกันพี่น้อง ครับ มีแต่แนวสวยๆ ครับ
ติดจักบาทอ่ะ
โอ้ยสวยพี่น้อง นะครับ ตลาดปันคำกิ้งเด้อครับ ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผู้ขายก็สวยผลไม้ก็สวย ผลไม้สดๆแต่แม่ค้าเนี่ยบ่แน่ใจนะครับ <laughs> แม่ค้าบ่แน่ใจครับ <laughs> แต่ผลไม้เนี่ยสดแน่นอนนะครับ นะครับ สดๆนะครับ สดๆเลยนะครับ สดๆเลยนะครับ โอ้ ไอไอลูกละสิบบาทของเจ้าเนี่ยแม่นแม่นยังไง โอ้แอปเปิล แอปเปิลลูกละสิบบาท ผลไม้ก็สวยแม่ค้าก็สวยนะครับ มีแต่แนวสวยๆอยู่น้ำกัน ครับ อาก็อยากเห็นแม่ค้าสวยมาตลาดประทับจริงนะพี่น้อง
กูหยิบอันไหนให้พี่ อันที่อ๋ออันหน่อยเอา
เอามะม่วง มะม่วงนะครับโลละสี่สิบบาท ครับ พันหยังครับนี่
แก้วขมิ้นค่ะ
อ๋อแก้วแก้วขมิ้นพี่น้องนะครับ แก้วขมิ้นนะครับ สวยๆเลยนะครับ สดๆนะครับนะครับผลไม้เล่านะครับสดๆทั้งนั้นเลยนะครับ อืม สดๆเลยนะครับสดๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับมื้อนี้ดำรง Channel เก้าแปดได้มาตลาดก็เลยถ่ายแม่ค้างามๆให้เบิ่ง พวกนะครับยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่ครับ เป็นไงขายดีป่ะพี่น้อง คือไปนั่งหลบอยู่แท้ <laughs> โอ้ยแม่ค้ากำลังรุ่นอยู่นะครับ นะครับมีพืชผลทางการเกษตรพี่น้องนะครับ สดๆนะครับ นะครับใหม่ๆสดๆนะครับ ครับ ครับใหม่ๆสดๆเลยนะครับผักนะครับ ใหม่ๆสดๆเลยนะครับ ใหม่ๆสดๆเลยใหม่ๆสดๆเลยนะครับ ครับนี่เป็นพืชผลทางการเกษตรนะท่านผู้ชมนะครับ ครับพืชผลทางการเกษตรใหม่ๆสดๆนะครับ ครับใหม่ๆสดๆเลยนะครับ ตลาดนะครับตลาดพระคำจริงนะท่านผู้ชมนะครับ
ผักสวยๆราคาก็ถูก
ครับ ครับผักสวยๆผักสดๆแม่ค้าสวยๆนะครับ
สวยๆราคาก็ถูกด้วย
ครับราคาก็ถูก จานละเท่าไรเข่งละเท่าไรของเจ้าบักพริกกับบักเขือเทศ
พริกสิบบาทมะเขือเทศสิบบาท
โอ้ยสิบบาทพี่น้องนะครับ
แล้วก็หอมก็ห้า
อ่าสิบบาทห้าบาทสิบบาทนะครับบ่แพงนะครับ
แม่นบ่แพงจ้ะบ่แพง
อ่าบ่แพงนะครับ พี่น้องนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผู้บริโภคก็พอใจแล้ว
ครับบ่แพงบ่แพงนะครับ พี่น้องนะครับ นะครับพืชผลทางการเกษตรนะครับอยู่ตลาดใดกับพ่อๆกันนะท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ใหม่ๆสดๆนะครับใหม่ๆสดๆนะครับบ่สดจะเป็นแม่ค้าเนี่ย แม่ค้าเนี่ยบ่สดแท้ครับ
แม่แม่ค่ะอันบ่สดอีก
บ่สด บ่สดแท้ แต่ว่าผักเราเนี่ยสดแท้แน่นอนนะครับ ครับ ครับ ผลไม้รากไม้นะครับพี่น้องนะครับ นี่พอได้อยู่กินตลาดนะครับเปรียบคือกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ว่าจะเป็นพืชผลทางการนะเกษตรอย่างต่างๆนะครับมีเปรียบกันนะครับ
ไปกินอะไร
เอาเนื้อแดดเดียวพี่น้อง ครับ ใส่กรอกหมู นะครับขายอย่างไรครับ
ขายคนละห้าบาทจ้ะ
ขายฮะ ขอละห้าบาท ครับ อันนี้เนื้อแดดเดียวเจ้านี่ได้ครับ
เดี๋ยวพวกละยี่สิบห้า
อืมพี่น้องไอ้เนื้อแดดเดียวนะครับเข้ามาอุดหนุนเราเนี่ยครับนี่อ่าอย่าให้มันขามมือนี่ไปมันจะเป็นไรแดด <laughs> มันสิเป็นเนื้อไรแดด <laughs> ครับ อ่ะนะครับ ตลาดบ้านคำกลิ้งนะพี่น้องเด้อครับ ตลาดคำกลิ้งนะครับ ครับตำบลบ้านจั่นอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ช่องดำรง Channel เก้าแปดนะครับเดี๋ยวมา แวะนะครับมาเยี่ยมมาชมภาพพี่น้องนะครับ มาชมตลาดนะครับซึ่งตลาด ตลาดสดเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับ ของอยู่ของกินมากมายไก่ของให้กันบ่ว่าเป็นอาหารสดอาหารแห้งนะครับ พืชผลทางการเกษตรนะครับผลไม้รากไม้มีเพียบคือกันนะครับ ตลาดนี้พี่น้องนะครับ แม่ค้าก็เป็นตาฮักตาฮักคือกันนะครับ คือกัน <laughs> ครับ อาทอดไก่พี่น้องนะครับทอดไก่นะครับเป็นตะยี่ตะกินพี่น้องนะครับ อาหารสำเร็จรูปนะครับ ไปฮอดบ้านกินได้เลยบ่ต้องเข้าครัวเข้าหัวได้ร้อนบ่ต้องไปปวดหัวบ่ต้องไปยุ่งยากกับเตาแก๊สนะครับแม่ค้าเราให้แล้วนี่นะครับ ส่วนแม่ค้าเรา เอาขายดีขายดีเด้อพี่น้องเด้อครับ นะครับ ตลาดบ้านคำกลิ้งนะครับตำบลบ้านจั่นนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ครับ ผมพาพี่น้องมาตลาดนะครับ นะครับ เห็นมาแวะ นะครับ มาแวะก็เลยให้พี่น้องได้ชมตลาดน้ำนะครับ ตลาดบ้านคำกลิ้งนะครับพี่น้องนะครับ นะครับช่องดำรง Channel เก้าแปดนะครับได้มาตลาดกับพาพี่น้องแวะนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตลาดนะครับ
พี่น้องเอ๋ยแม้จะเจ็บป่วยไข้ให้ผอมโซให้หายป่วย หรือมือสุพยาธิหายให้หนีเว้นทางไกล แม้นจะไปขายค้าหากำไรเขตต่างถิ่นขายของอยู่ขายของกินก็ขอให้รู้ลาภได้สมใจเจ้าปรารถนา อันว่าเงินคำแก้วไหลมาอย่าได้ขาดเงินบาทแบ่งให้โฮมเขาเจ้าสุคนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนทุกทุกท่านที่ท่านรับชมช่องดำรง Channel เก้าแปด เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ช่วยกดติดตามสำหรับนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เป็นหยังเกิดมาคือจนคักแท้ สู้ซนซอกหาทางแก้ ก็แพ้พบแต่